วันนี้อยู่ด้วยกันเยอะแยะมากมายหลากหลายทีมนะครับคิวยาวมากฮะพี่น้อง เนี่ยครับ นะฮะพามาดูคิวครับคิวยาวจริงๆ สายเหลืองผ่านมาสายขาวผ่านมาเจอร็อกกี้ นะครับพี่น้อง โอ้โหปะทะกับเมกาครับผม อันนี้ตอนเดียวครับผมคันนี้อยู่ที่ อู่ศรีพูนทรัพย์นะครับคันนี้ JO7E ครับผม210แรงครับ แล้วก็ตามด้วย เมกา210 JO8C ครับคันนี้ แล้วก็ทีมงานสอสงัดรำนะฮะขับขี่โดยเสียโยครับผม แม่ขับขี่เองเลยรถลูกเขยแล้วมา
เฮ้ย
<laughs> มารถคะแนน มาคะแนน
วังบอลตรวจเราแต่ก็นี่หมูจักรยศมึงลุงเกรงใจนะ
อ๋อ
โอ้ปรับจักรให้ปรับไปโกให้แต่เออเยอะเยอะเยอะมาเยอะเยอะ
บาท
จักรจักรยศ
จับเล่า
จักร
บาทจะโตโปรลัง สอสงัดรำกับเสียโยขับเองครับผม แหม รถลูกเขยนะ ทีมงานเยอะครับผมวันนี้อยู่กับทีมงานเสียปิ๊กแกรถเยอะจริงๆครับพี่น้อง ดูฮะ ไปแล้วครับ สุมิโตโม บอกว่าสบายสบาย ไอชิดบอย ขับขี่โดยชิดบอยครับผม ผู้บังคับแมคโครคันนี้ เมื่อวานนี้จัดให้ผมหนักๆขับเกือบไม่ไหวไป เยอะจริงๆ เข้าคิวต่อเป็น เมกาปะทะเมกาครับผมแล้วก็เมกาสายเหลืองผมอยู่ทางโน้นนะ <laughs> อันนี้จะเป็นเดก้าโรบคอปครับผม รถเยอะครับวันนี้ สนุกสนานกันเลยฮะ เมื่อกี้รถติดนะครับก็เลยผิดจังหวะนะฮะเสียจังหวะรถก็เลยมาพร้อมๆกันหมดเลย <laughs> บัด ช่อง เซิงอีสาน สายเหลือง <laughs> อ่ะ สู้กันต่อไปครับพี่น้อง รถเยอะจริงๆ จัดไป รีวิวให้ดูครับพี่น้อง ทีมงานเสียปิ๊กครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube ดีเจชอนนท์ดับซิ่งนะฮะหรือว่าเซิงอีสานนะฮะ ขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม